ลุยเลยค่ะลุยเลยลุยเลยนี่นะอยากจะได้เสียงอีกสักเสียงนึงแต่ก็แหมเกรงใจจังเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมขอเสียงตลอดเลยขอเสียงแบบเหมือนกรี๊ดเป็นดาราอะไรแบบนี้นะคะอ่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ดูจากระดับสายตาในแถวเนี่ยนะคะ น่าจะยังว่างอีกประมาณ 20 ชุด โอ้ my god ลูก นะคะไปขโมยลิปสติกคุณแม่มาแล้วหนึ่งนะคะ ตีเลยตีเลยนะคะอันนี้คุณแม่บอกว่าลิปสติกไปหมดแล้วนะคะอ่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะนะคะ มาได้เลยนะคะ ตรงนี้แจกให้ต่อเนื่องยาวๆนะคะ เปิดรับให้อีก 15 ชุดจ้ะเปิดรับอีก 15 ชุดนะคะ เดี๋ยวส่งบะหมี่เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้มาทำความรู้จักกันต่อเลยนะคะ กับกิจกรรมที่ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ MU-X The Next Peak วันนี้เราได้นำมาเป็นตัวท็อปสุดเลยกับรุ่น RS นั่นเองค่ะ และซึ่งต้องบอกเลยว่าครอบครัวไหนบ้านไหนนะคะที่บอกว่าแหมอยากจะได้รถครอบครัวนะคะ ที่ดีๆ สักคันหนึ่ง generation ใหม่ด้วยดีไซน์สวยนะคะ แล้วก็มีความสปอร์ตมีความพรีเมียมนะรวมไปถึงค่ะระบบความปลอดภัยจะเต็มหมดแล้ว